สวัสดีค่ะ
สวัสดีเวลาเที่ยงนะคะ สวัสดี
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เราไปส่งมอบรถยนต์สองคันค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยสีดำแล้วก็สีขาวของ รีโวนะคะ ตัว Z Edition ค่ะ เหมือนเสื้อเมย์เลยนะคะ Z Edition ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะรบกวนให้แชร์เข้าไปที่หน้า Facebook ของท่านนะคะ ดูเราแล้วแชร์เก็บไว้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ทราบว่าตอนนี้รถยนต์ Z Edition มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เสียงชัดเจน คอมเมนต์ชัดเจนถามได้นะคะ ด้านหลังอะค่ะ เป็นสี่ประตู ถ้าลูกค้านะคะอยู่ในกลุ่มที่สามารถดาวศูนย์ได้ดาวศูนย์เลยค่ะ รับรถใช้เงินหลักพันนะคะ หลักพันก็จะมีมัดจำป้ายแดงนะคะ มัดจำป้ายแดง แล้วก็ทะเบียน นะคะ แค่นั้นค่ะ ลูกค้าก็สามารถรับรถไปได้เลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาวศูนย์บาทนะคะ ส่วนลูกค้าที่ต้องการดาวให้ค่างวดลดลงนะคะ มันมีช่วยดาวอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าเพียงแค่เพิ่มเงินไปตามสัดส่วนนะคะ ใช้เงิน หมื่นเก้าพัน ค่ะ ไม่ค้ำประกันค่ะ สองคันนี้นะคะ ใช้ หมื่นเก้าพัน ไม่ค้ำประกัน แล้วก็ได้ครบแบบนี้เลยได้ของแถมของแต่งอย่างดีอย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ตามใจค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของท่านผู้ชมค่ะ เป็น Z Edition นะคะ ทั้งสองทั้งสองคันค่ะ เป็นรุ่น เอ็น ที Standard เหมือนกันนะคะ
ไปเราจะได้
อ่าแหม่มเซลแหม่มใจดีค่ะ เดี๋ยวทั้งสองคันเป็นรุ่นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ทั้งสองคันนะคะจะเป็น Z Edition สี่ประตูทั้งคู่เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น เอ็น ที นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แบบสปอร์ตแบบที่ลูกค้าชอบเลยนะคะสำหรับสายซิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกแบบนี้อยู่แล้วนะคะ จะเป็นหน้าดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อจะไม่มีนะคะ พอไม่มีปุ๊บเนี่ยก็จะโชว์ล้อแม็กได้แบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กก็มีให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ในรายการต่างๆที่เราแถมให้ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะเลือกมาเองทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนเรื่องของออปชั่นภายในเดี๋ยวให้คุณเมย์อธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
คันนี้ที่พิเศษทำไมคันนี้ถึงมีไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกที่ในรุ่น Z เนี่ยไม่มีมาให้เลยไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่น เอ็น ที รุ่น Mid นะคะไม่มีมาให้ค่ะ แต่ลูกค้าท่านนี้ค่ะเขาตัดกระบะ liner ออกนะคะ เพราะว่าสายซิ่งจะไม่ใส่กระบะ liner ไม่บรรทุกเลยค่ะ คันนี้แต่งพร้อมซิ่ง เดี๋ยวไปโหลดหน้าเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกเป็นสีขาว เปิดแล้วสวยชัดเจน หน้าก็จะหล่อขึ้นค่ะ เพราะว่าครบถ้วนด้วยไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเราก็แถมของศูนย์นะคะ ของแท้ของโตโยต้าค่ะ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็เราไม่มีค่าติดตั้งด้วย แต่มูลค่านี้เราให้ฟรี ถ้าไม่เอากระบะ liner สามารถเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ตั้งใจว่าไม่ได้ใส่กระบะ liner อยู่แล้วนะคะ หรือจะไปใส่กระบะ liner ทรงที่ไม่ใช่ทรงศูนย์ก็เลือกรับเป็นไฟตัดหมอกได้ค่ะ ส่วนล้อนะคะ ด้านหน้าค่ะของของลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นล้อ เอ็น ไฟว์ นะคะ เลือกล้อ เอ็น ไฟว์ เนี่ยทางบริษัทล้อนะคะก็เคลมมาให้แล้วว่าล้อรุ่นนี้เป็นล้อ flow forming นะคะ ซึ่งเป็นล้อเบาในในศัพท์ ของคนใช้รถกันนะเนาะคนแต่งรถล้อเบาค่ะ แล้วก็คุณภาพสูงนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินเมย์ให้ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะก็ให้ล้อ เอ็น ไฟว์ เลยฝาครอบของตัว เอ็น ไฟว์ เขามีแล้วนะคะเป็นสีฟ้าลูกค้าก็เลยเลือกแต่งน็อตสีฟ้าค่ะเข้ากับล้อเลยค่ะส่วนยางนะคะ คันนี้เป็นทรงที่ทุกคนคนที่แต่งรถชอบมากเลยเพราะใส่ยางสองสี่ห้าสี่ห้าลูกค้าเห็นไหมว่าขอบยางจะบางมากเลยขอบยางจะบางค่ะมันจะยิ่งทำให้ขับเนี่ยแล้วชิดใกล้ชิดกับถนนมากขึ้นแต่ว่าความสะเทือนก็จะอาจจะหนักกว่าของยางขอบหนานะคะ เพราะว่าลูกค้าของเมย์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปโหลดข้างหน้าลงสองนิ้วนะคะจะไปมีการเปลี่ยนโช้คด้วยค่ะก็เลยให้เมย์ใส่ยางสองสี่ห้าสี่ห้ารอไว้เลยส่วนยางนะคะเป็นของสปาร์ตันค่ะลาย racing สวยงามค่ะ มาด้านข้างนะคะฟิล์มคุณแหม่มติดตั้งให้เป็นลามิน่านะคะของของเราเนี่ยทุกอย่าง ที่ติดตั้งเป็นของคุณภาพสูงและลูกค้าก็เลือกได้นะคะ นอกจากซื้อรถกับเราแล้วเนี่ยค่ะดาวน้อยผ่อนถูกแล้วก็ยังจะให้ของที่ดูสิมีใครให้อ่ะล้อ เอ็น ไฟว์ ไม่เสียเงินฟิล์มให้ลามิน่านะคะกันศาสตร์ก็ให้โตโยต้า ทุกๆอย่างแต่งอยู่ที่โชว์รูมนะคะ ไม่ได้นำรถของท่านขับออกไปนะคะการทำเบาะก็มาทำให้ที่โชว์รูมคุณแหม่มแถมครบทุกอย่างเลยค่ะสองคันนี้คุณแหม่มเขาเป็นพนักงานขายนะคะเป็นคนแต่งให้เห็นไหมผู้หญิงยังแต่งได้เลยค่ะมาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะล้อรุ่นนี้เป็นล้อความกว้างสิบครึ่งทีนี้พอมาดูด้านข้างค่ะมันก็จะ <laughs> มีล้นนิดๆแบบเท่ๆนะคะยิ่งพอด้านหลังเป็นความกว้างสิบครึ่งอะค่ะเราก็จะเห็นนี่เลยเห็นความลึกของขอบล้อเลยลึกมากๆแล้วก็เท่ด้วยค่ะเวลาที่ขับไปไหนค่ะบางบางท่านเนี่ย เราเราดูเนอะทำไมลายนี้ลึกได้ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเป็นล้อคุณภาพสูงนะคะล้อ performing เนี่ยมันก็จะลึกได้เยอะประมาณนี้เลยค่ะและด้านหลังเป็นความกว้างสิบครึ่งนะคะส่วนถ้าเป็นรถรุ่นที่เป็นรถตัว standard นะคะที่ไม่มีซุ้มล้อเนี่ยเวลามันจ้ำมันไม่ติดนะคะขับได้แต่ถ้าเป็นด้านหน้าที่มีซุ้มล้อด้านหน้าอาจจะต้องไปลองโช้คนิดนึงคะอย่างเราไปหาดูในขับได้นะคะมีคอมเมนต์บ้างไหมคะอ๋อคันนี้โหลดหลังอีกสองนิ้ว
คุณสุกัญญาบอกว่าสวยมาก
รุ่นนี้เนาะข้างหลังโหลดอีกหลังอีกสองนิ้วนะคะให้ดูท้ายคันนี้กับท้ายคันนู้นเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ระดับใช่ระดับความสูงต่างกันเพราะคันนี้กดหลังมาเท่ๆเลยให้คุณกิฟต์แพนจากด้านหลังออกไปจะเห็นเลยว่าทรงคันนี้สวยมากเพราะว่าใส่ยางบางอีกเหมือนกันอ่ายังไม่ได้พูดถึงยางเส้นนี้ยางเส้นนี้เป็นยางสองเจ็ดห้า สี่สิบนะคะเป็นตามสเปคที่ลูกค้าต้องการสเปคที่เขาแต่งตัวเนี้ยพอโหลดหลังแล้วมันพอดีเลยเนาะมีช่วง support บ้างข้างหน้าไปกดอีกนิดนึงสวยเลยค่ะส่วนถ้าเป็นรถยนต์ที่ไม่ใส่กระบะเลยในของโตโยต้าก็จะออกไป pure ๆแบบนี้เลยเมย์ก็ยังไม่ทราบว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งกระบะลาย racing เพิ่มเติมหรือเปล่าหรือไปทำสีกระบะหลังคือเราตามใจ ให้ใช้ยังไงก็ได้ค่ะ
ลูกค้าคะในส่วนของรถยนต์รุ่นนี้นะคะทั้งสองรุ่นเลยสี่ประตูนะคะเป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆเลยลูกค้าดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทรับรถได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้เห็นถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวได้ไหมนะคะดาวได้ทุกอาชีพเลยนะคะแต่ว่าจะผ่อนสูงนิดนึงแต่ถ้าเกิดลูกค้าดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็จะผ่อนน้อยลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ลังเลใจอยู่นะคะว่าอยู่บ้านทำงานเริ่มเพิ่งเริ่มทำงานอายุงานน้อยซื้อรถได้ไหมนะคะกับแหม่มซื้อได้เลยนะคะอายุงานเดือนเดียวซื้อได้หรือเปล่าซื้อได้เลยแหม่มขอแค่มีอาชีพพอนะคะหรือถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุจริงๆแบบว่าแบบอาอาชีพค้าขายแล้วไม่มีบุ๊กแบงค์ได้เดินไม่ได้เดินเลยหรือว่าขายของออนไลน์นะคะซื้อได้เลยนะคะกับแหม่มซื้อได้หมดเลยไปถามที่อื่นเนี่ยบางทีอายุงานหนึ่งเดือนซื้อไม่ได้นะคะกับแหม่มลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะอายุงานเดือนเดียวก็ซื้อได้แล้วคนค้ำก็ไม่ต้องหามานะคะลูกค้าคะทุกโปรโมชั่นของเซลล์แหม่มเซลล์เมย์นะคะสำหรับเพจโตโยต้าส่วนลดกันเป็นพิเศษนะคะลูกค้าดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่สำคัญไม่ต้องค้ำประกันทุกอาชีพนะคะลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะทุกอาชีพไม่ต้องค้ำประกันแล้วนะคะคนค้ำไม่ต้องหามาไม่ต้องโทรหาญาติหาพี่หาน้องหาใครว่าต้องหาคนค้ำประกันไม่ต้องหาแล้วนะของแหม่มไม่ต้องค้ำประกันแล้วก็จองฟรีนะคะที่สำคัญจองฟรีทุกรายการเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะคะกว่าจะโอนมัดจำกันเซลล์หน้าตาเป็นแบบไหนชุดตรงไหนก็ไม่รู้นะคะของเราเนี่ยก็คือว่าไม่ต้องไม่ต้องจองเลยนะคะก็ซื้อรถได้เลยนะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวจองกับแหม่มได้เลยจะเป็นอันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะพี่คมพี่คมพี่คำศรีนะคะจากชะอำนะคะเดินทางมาหาแหม่มมาซื้อรถกับแหม่มไกลมากเลยแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงมาเพราะว่าตอนที่แหม่มไปเก็บเอกสารแหม่มไปถึงหาถึงที่บ้านเลยนะคะใกล้ไกลไม่ต้องห่วงเลยล้อนะคะก็จะเป็นล้อใบพัดหกก้านนะคะประกบด้วยยางฮีโร่ อาร์ วัน นะคะยางเป็นสองห้าห้าทับอ่าสักครู่นะคะอันนี้ห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยางเป็นสองห้าห้าห้าศูนย์นะคะทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะคะเรามาดูความล้นกันนะคะว่าด้านหลังล้นยังไงบ้างนะคะล้นนิดเดียวกำลังพอสวยงามนะคะอันนี้คือแบบว่าสายซิ่งเลยนะคะล้อล้นนิดเดียวไม่เยอะนะคะไม่ต้องห่วงแบบนี้เลย
ข้างหลังนี้สิบครึ่งเนาะ
ค่ะ
ข้างหลังสิบครึ่งเนาะ
ข้างหลังสิบครึ่งหน้าเก้าครึ่งใช่ไหมคะหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะคะสำหรับยางนะคะแล้วก็ล้อลูกค้าเลือกเองได้เลยด้านหลังค่ะมันแถมกันชนท้ายให้นะคะรุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายมานะคะมันแถมกันชนท้ายด้านหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็กระบะ liner ของโตโยต้าของแท้นะคะถามให้เลยค่ะเดี๋ยวมันพาไปดูเบาะหนังด้านในค่ะอันนี้เลยนะคะแถม scuff plate ด้วยจุดเล็กจุดน้อยมันแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ สครับเพจเลสชายประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ เบาะหนังมันแถมให้นะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนี่ลูกลูกค้าอยากได้เป็นหนังสีนี้เลยนะคะแหม่มก็ก็พลิกอยู่นะ
น่าจะได้ยินน่าจะได้ยินอยู่
โอเคค่ะ มีลูกค้าสอบถามว่ายังไงบ้างคะ
ลูกค้าโทรเข้ามารัวๆเลยค่ะ
โอเค ก็ของเราจะมีแอดมินตอบให้อยู่แล้วนะคะ แอดมินอีกคนนึงชื่อคุณมิวนะคะ ตอบไปมาอย่าง inbox นะคะ หรือถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจเนี่ยแหม่มแนะนำให้โทรเข้ามาก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าผมจะบอกก่อน inbox แหม่มวันหนึ่งคนถามเป็นพันๆคนเลยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอบไม่ทันโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า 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 หรือว่าโทรหาคุณเมย์นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ทั้งสองเบอร์นี้เลย
จะลองไปเปิดข้างในให้ลูกค้าดูปะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ สี่ประตู เมื่อกี้เราดูด้ายแดงไปแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาดูด้ายเทา แบบนี้ก็จะมีเดินด้ายเทาด้วย ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ อันนี้เดินด้ายเทา
อืมได้เท้าสวย
ใช่ค่ะ ทุกอันเนี่ยดังที่มัมบอกไปนะคะ เบาะหนังมัมเย็บตึงแน่นทุกอันนะคะ แบบนี้เลย ลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของรถยนต์โตโยต้านะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดของตอนนี้คือดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับรถได้เลยของแถมครบแบบนี้เลย นะคะ ล่าสุดลูกค้าแหม่มมาเล่าให้ฟังก่อน อาชีพค้าขายนะคะ ไม่มีอ่า มีหน้าร้านนะคะ ขายหมูกระทะไม่เดินบัญชีเลยนะคะ ซื้อได้เหมือนกันนะคะ อายุงานหนึ่งเดือนซื้อได้ค่ะ ซื้อได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องหาคนค้ำประกันแล้วจ้ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้ค่ะสอบถามเข้ามาได้นะคะโทรหาได้ทั้งคุณเมย์แล้วก็คุณแหม่มเลยค่ะก่อนสิ้นปีนี้นะคะโตโยต้าของเราจัดแคมเปญให้อย่างเยอะมากๆเลยทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะคะยิ่ง
ใช่ค่ะ
Z Edition เนี่ยเราแต่งให้มูลค่าของแต่งหลายหมื่นบาทนะคะรวมทั้งมีช่วยดาวลูกค้าไม่ต้องดาวด้วยเลยจะชำระเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็รถเก่าค่ะที่ลูกค้าต้องการ turn นะคะก็มีมูลค่าเพิ่มเติมให้อีกนะคะลูกค้าทุกท่านเลยถ้าสนใจในช่วงนี้อยากให้รีบติดต่อมาเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จองฟรีด้วย
คิวการเซ็นสัญญาเนี่ยมันจะค่อนข้างกระชั้นนิดนึงเพราะว่าเดือน ธันวาคมวันหยุดจะเยอะนะคะอยากให้รีบตัดสินใจเพราะว่าถ้าตัดสินใจล่าช้าไปกว่านี้ค่ะจะรับรถไม่ทันปีนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อปีนี้ยังไม่ต้องไม่ต้องผ่อนนะคะไปผ่อนอีกทีมีนาคมค่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะโปรโมชั่นฟรีค่ะฟรีนะคะ
ค่ะ
ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้ามีแสงชุดแต่งต่างๆนะคะ อันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยนะจ๊ะ คันไหนเอ่ย
นี่ค่ะ เมย์ไปเอาตารางผ่อนมาให้เลยตอนนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้มันไปเก้าสิบหกได้แล้วนะแหม่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย เกียร์ธรรมดานะคะผ่อนไม่ถึงหมื่นนะสี่ประตูใช้เงินหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ค่ะ ใช่
ผ่อนไม่ถึงหมื่นสี่ประตูได้ที่นั่งโหตั้งหลายที่นั่งได้ความคุ้มค่าได้ความหรูหราได้ของแถมเยอะมากผ่อนไม่ถึงหมื่นส่วนเกียร์ออโต้จะต้องขยับขึ้นไปนะคะผ่อนประมาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเพิ่มไป หนึ่งพันห้าร้อย คำนวณง่ายๆว่าเกียร์ธรรมดาผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะเกียร์ออโต้ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณแหม่มคุณจะได้สี่ประตูแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคุ้มมากเลย คุ้มจริงๆนะ คุ้มมากๆเลย
ส่วนใครบ้างที่ไม่ต้องดาวใครบ้างที่
ทุกคนค่ะ
ใช้เงินศูนย์บาท ทุกคนเลยเราสามารถทำให้ลูกค้าทุกท่านไม่ต้องดาวได้เลยนะคะ
ทุกคนค่ะทุกอาชีพ ไปถามที่อื่นจะบอกว่าต้องเป็นลูกค้าเก่าเท่านั้นของเราไม่ต้องเนาะ
อ่า
บางคนต้องบอกต้องอายุงานเกินสามปีของเราไม่ต้องนะจ๊ะเดือนเดียวก็ไม่ต้องค้ำประกันค่ะไม่ต้อง
ด้วย
ถ้าไม่อยากดาวไม่ต้องดาวค่ะ
อ่าอ่าค่ะ
นะคะ ซื้อได้เลย
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปส่งมอบรถยนต์กันก่อนนะคะ
แค่โทรมานะคะเราหาทางออกให้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆที่ศรีราชามาให้นะคะ
ได้เลย
เราบริการอะไรมั่งคะเดี๋ยวขอขอตรงหน้าตรงข้างหน้าเลยค่ะเดี๋ยวคุณกิ๊บวนตรงนี้นิดนึง ค่ะการบริการของเรานะคะอย่างแรกเลยนะคะบริการนะคะปรึกษาเรื่องรถยนต์ค่ะลูกค้าท่านใดที่ยังมีความยังตัดยังตัดสินใจอยู่นะคะต้องการคำปรึกษานะคะเราบริการปรึกษา
โทรมาถามก่อนได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะปรึกษาฟรีเราวิเคราะห์เคสให้ฟรีนะคะแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งพอปรึกษากันเรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะจองแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะของเราก็จองฟรีบริการจองฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่มันมันบอกก่อนว่าของลูกค้าเราอะที่ออกประมาณช่วงเดือนเมษาตอนนี้คือโทรเข้ามาปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาจะต้องเดินบัญชีแบบไหนบ้างหรือว่าจะต้องอ่าจองยังไงบ้างนะคะเอกสารต้องใช้อะไรบ้างตอนนี้ลูกค้าโทรมาปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าค่ะ ปรึกษาฟรีจองฟรีอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ใช่
เซ็นสัญญาฟรีค่ะ
ใช
ไม่ว่าคุณจะอ่ยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีชลบุรีระยองไปหมดทุกที่ค่ะล่าสุดก็ไปชัยนาทมาไกลกว่าชัยนาทก็ไป่กาญจนบุรีมาแล้วนะคะ
ใช ไม่ไม่รู้ว่าที่อื่นที่อื่นเก็บตังค์ลูกค้าแปดร้อยของเราไม่เก็บไม่เก็บของเราฟรี
การก็มาซื้อ เราก็ไปการสุพรรณเขาก็มาหาเราเราก็ไปหาเขานะคะแล้วก็เราขายทุกรุ่นนะเราไม่ได้ขายแค่รีโวนะคะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เพิ่งไปนครปฐมมาส่งมอบนครปฐมรีเจนเดอร์ก็เพิ่งมารับรถ่ไปนะคะของเรา
ใช ค่ะ
คิวสั้นจองฟรีดูแลให้ก่อนนะคะอ่ะพอเซ็นสัญญาฟรีแล้วทำอะไรฟรีอีกแต่งฟรีอีกค่ะของแถมของแต่งนะคะฟรี
ประกันทะเบียนพรบไม่ต้องจ่ายนะคะเพราะว่าฟรีหมดเลยนะคะ
ฟรีหมดทุกอย่าง คือ คุณซื้อรถกับเซลล์ค่ะเซลล์จะต้องเป็นเซลล์สายเปย์แล้วก็เซลล์ใจดีนะคะถ้าซื้อรถต้องการซื้อรถนะคะเป็นแฟนเพจเราอยู่แล้วค่ะอย่าพลาดนะคะที่จะไปซื้อกับคนอื่นนะคะอยากให้ซื้อกับคนที่มีประสบการณ์ในการขายนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ บางคนแบบว่าบางคนแบบว่าแบบแบบว่าโทรหาแมมบ่อยมากแล้วบางทีแบบว่าแบบอาจจะไม่รับรู้ว่าขอไปเสนอราคาจะล่าช้านะคะลูกค้าไม่อยากให้พลาดโอกาสยังไงโทรเข้ามาหรือว่ารอแบบนิดนึงนะคะเพราะว่า
แฟนคลับเรา
เพจแมม
อืม
คนพิมพ์มาวันนึงมันเป็นพันคนเลยค่ะบางทีมันตอบไม่หมดเลยจริงๆ
คนคนถามเยอะเรามีเจ้าหน้าที่ตอบไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะตอบล่าช้าโทรกลับมาโทรไม่ได้รับเพราะว่าทั้งวันเนี่ยเราได้ดูแลลูกค้าที่อยู่หน้างานกันตลอดเลยค่ะส่วนใครที่อยู่ไกลๆแต่มั่นใจแล้วว่าถ้าซื้อซื้อกับคนนี้เถอะให้โทรมานะคะจองก็ใช้บัตรประชาชนแค่นั้นเองค่ะลูกค้า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะทุกอาชีพนะคะไม่ต้องค้ำประกันนะคะไม่ต้องดาวแล้วที่สำคัญเลยคือไม่เดินบัญชีก็สามารถซื้อรถได้นะคะเดี๋ยวมันดูแลให้เองเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ